อ่ะโอเคก็คือจะหอบเหลือเกินทุกนาทีมีค่าจริงๆประเทศไทยประเทศไทย
ใช่แล้ว อืม
ขอเวลาอีกสักนิด เห็นจะลำบากเอากันอย่างนี้ครับเอากันอย่างนี้
ค่ะ
มีคลิปอยู่หนึ่งคลิป กำลังฮือฮาในโซเชียลมีเดีย
ใช่แล้ว เป็นคลิปอะไรคะ
คลิปนี้กระซิบนิดหนึ่งกองทัพบกภูมิใจเสนอ
อืมทบ
กองทัพบกภูมิใจเสนอ
ค่ะ ภูมิใจมาก
เจาะให้ลึกปรากฏว่า คนที่ อยู่เบื้องหลัง ปฏิบัติการภูมิใจเสนอก็คือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์บิ๊กแดง
บิ๊กแดง บิ๊กแดง ผบทบ
พูดกันแบบจิ๊กโก๋คือบิ๊กแดงภูมิใจนำเสนอคลิปนี้นี่แหละ
อ่ะนะ ชัดแล้ว โอเค <laughs> ฟังตั้งนาน ชัดละ ชัดละ เออ แค่นี้แหละ ชัดละ
อ่ะ
อืม
ไปฟังไปชมคลิปนี้กันสักสักนิดหนึ่งประเดี๋ยวเราจะบรรยายทับคลิปนะฮะเชิญฮะ
อ่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอาละครับเอาละครับในคลิปเป็นภาพบิ๊กแดง ใส่ชุดมนุษย์ต่างดาวอ๋อไม่ใช่
เขาชุดกันสารเคมี อืม เขาบอกชุดกันสารเคมี
ใส่ชุดมนุษย์ต่างดาว
เออ
คือห่อทั้งตัวเลย
ใช่ค่ะ
ห่อทั้งตัวเลย
ค่ะ
ห่อทั้งตัวเลยเป็นชุดกันสารเคมี
เป็นชุดกันสารเคมีค่ะ
เป็นชุดกันสารเคมีหน้ากากนี่พิเศษเลย
ใช่ค่ะ
ยิ่งกว่าหมออีกยิ่งกว่าหมอในห้องผ่าตัดอีก
เออ ใช่ เขามาฉีด
เป็นเป็นชุดมนุษย์ต่างดาวสำหรับคนที่ต้องทำหน้าที่พ่นสารเคมีพ่นสารพิษอะไรประมาณนั้น
เออยาฆ่าเชื้อโรคอะไรต่างๆเหล่านี้
ก็ก็เรียกว่าห่อทั้งตัวก็แล้วกัน
อืม
ในภาพนั้นบิ๊กแดงในชุดมนุษย์ต่างดาวกำลังนำกำลังพล
นำทีมเลย นำทีมเลย
นำกำลังพล
ค่ะ
ฉีดคลีนนิ่งกรุงเทพ
ค่ะ
เหตุเกิดกลางดึกของคืนวันที่
ยี่สิบสาม มีนาคม หกสาม ค่ะ คืนวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ มีนัยยะนะ
ทำไมจึงเป็นคืนวันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวสักครู่จะเฉลยนะ
ใช่ค่ะ คืนวันที่ยี่สิบสาม
เริ่มกันตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ถูกค่ะ เขาออกปฏิบัติการนะคะฉีดฆ่าเชื้อ
นำกำลังพลแต่งชุดมนุษย์ต่างดาวไปฉีดล้างกรุงเทพตามจุดต่างๆเยอะแยะกันไปหมด
ค่ะ
กำลังพลกี่นายครับทั้ง
ห้าร้อย ค่ะ
ห้าร้อยนายนะ
ห้าร้อย นายค่ะ
แล้วก็แล้วก็ให้กำลังพล ถ่ายคลิปตัวเองในขณะปฏิบัติหน้าที่
ใช่ พร้อมทีมงานแล้วแหละ อืม
แล้วก็เอามาตัดต่อเป็นหนึ่งคลิปออกเผยแพร่
แล้วก็ใส่เพลง ใช่
แล้วก็ซ้อนเพลงเข้าไป
ถูกค่ะมี
ไม่แค่นั้นนะ
slow motion นะ
ไม่แค่นั้นนะยังมีบรรยายด้วยนะ
ค่ะ
ยังมียังมีข้อความบรรยายใต้คลิปนะอย่างเช่น
ข้อความขึ้น อืม
ข้อความแรกเลยนะฮะที่บรรยายใต้คลิปนะ
ค่ะ
นี่ภูมิใจเสนอจริงๆถ้าไม่ใช่บิ๊กแดงสั่งทำและใครสั่งทำข้อความที่หนึ่ง
เออ ก็ไม่มีแล้ว
ผู้บังคับบัญชามักถามทหารลูกน้องว่า
เหนื่อยไหม ทหารก็จะตอบว่าไม่เหนื่อย
นี่นี่นี่อ่านตามบรรยายเขาเป๊ะๆอะไรกันแล้วกัน
เออ
ผู้บังคับบัญชามักถามทหารลูกน้องว่า
ถาม
ถามเหนื่อยไหม
ทหารตอบไม่เหนื่อย
ถามร้อนไหม
ทหารตอบไม่ร้อน
ถามหนักไหม
ทหารตอบไม่หนักครับ
แต่ในความเป็นจริงลูกน้องทั้งเหนื่อยทั้งร้อนและทั้งหนักนี่คือความจริงที่ทหารไม่พูด
อืม
<laughs> ตบท้ายด้วยข้อความว่า
งานฉลองวันคล้ายวันเกิดที่อิ่มใจที่สุด เพราะได้เป็นจิตอาสาทำหน้าที่ช่วยชาติกับลูกน้อง อ๋ออ๋ออ๋อคือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดบิ๊กแดง
ครับฉลองวันเกิดด้วยการนำกำลังพลห้าร้อยนาย
ค่ะปฏิบัติการล้างกรุง
แต่งชุดมนุษย์ต่างดาวออกไปล้างกรุงเทพออกไปล้างกรุงเทพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ ที่คุณนายบอกว่าบิ๊กแดงภูมิใจนำเสนอ
ถามเหนื่อยไหมทหารตอบไม่เหนื่อย
อืม
ถามร้อนไหม ทหารตอบไม่ร้อนถามหนักไหม
อืม
ทหารตอบไม่หนักครับแต่ในความเป็นจริงลูกน้องทั้งเหนื่อยทั้งร้อนและทั้งหนักนี่คือความจริงที่ทหารไม่พูด
แต่
งานฉลองวันคล้ายวันเกิดที่อิ่มใจที่สุดเพราะได้เป็นจิตอาสาทำหน้าที่ช่วยชาติกับลูกน้อง
ค่ะ ตามนี้แหละ อืม
อ้าว อ้าวคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสนองสักนิดหนึ่งก็ในเมื่อบิ๊กแดงภูมิใจเสนอช่วยๆกันสนองหน่อย
ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพักช่วงสั้นๆนิดนึง
พักดีกว่าไหม
เดี๋ยวกลับมาต่อกันนะคะ พักสักครู่ค่ะ